จุดพลุฉลองต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อุทยานแห่งชาติภูแลนคา มอหินขาว เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเขตอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ อยู่ตำบลท่าหินงม อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ เป็นการจุดพลุฉลองปีใหม่ต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวยงามมากๆนะครับ หรือใครจะมาท่องเที่ยวก็สามารถท่องเที่ยวได้ที่ มอหินขาว อุทยานแห่งชาติ ภูแลนคา ตำบลท่าหินงม อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ สามารถเข้ามาเที่ยว อุทมอหินขาวได้ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาของทุกวันนะครับ วันนี้ก็เป็นการเฉลิมฉลองครับ โห สวยงามมากๆนะครับ ต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ชัยโย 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 โอ้โหครับ ก็มีท่านสสครับ สสเขตสิบ อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ แล้วก็มาทำพิธีการ ต้อนรับปีใหม่แล้วก็มาอวยพรปีใหม่ด้วยนะครับ ก็
และ มอหินขาว พร้อมๆกันสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม สี่ สวัสดีปีใหม่ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด และ ชัยโยสามครั้งพร้อมกันต้อนรับปีใหม่ สาม สี่ และในโอกาสนี้ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเจ็ดจังหวัดชัยภูมิ ท่าน อัครแสงที โลวิลักษ์ได้ กล่าวเฉลิมฉลองปีใหม่และอวยพรปีใหม่ให้ท่านผู้มีเกียรติที่รักเคารพณสถานที่แห่งนี้เชิญครับ
ท่านพิธีกร ผู้ที่มีเสียงหล่อที่สุดในประเทศไทยณขณะนี้ กราบเรียนท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิท่าน อรภาโชวิรัตน์ ท่าน รองผู้ว่า ททท ประเทศไทย ท่าน ท่านรองผู้กำกับการสำนักโคราชนะครับท่านเกษตรนะครับท่านเกษตรจังหวัดชัยภูมินะครับ ท่านนายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรนะครับท่าน กีฬา